โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Lock นะของ Roblox เขา ซึ่งวันนี้เราจะมาทำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blue Lock นะ ซึ่งบอกก่อนคืออันนี้ผมเพิ่งดูอนิเมะ Blue Lock จบมา ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียว ผมเลยลองมาหาเกมด้วยนะ แล้วคือผมมาเจอเป็นเกม Roblox ฮะที่มันมี map Blue Lock ข้างใน ผมก็เลยลองมาเล่นเนี่ย แล้วคือผมก็จะมาทำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยในคลิปคลิปนี้ ซึ่งเริ่มเกมมันก็เหมือนจะให้เราสุ่มนะ ตอนนี้เราเป็นอิซังินะ จริงๆผมอยากได้ชิโร่นะทุกคน ไม่ก็ซาเอะ เราได้เป็นนางิ อุ้ย เราได้นางิเซชิโร่มานะ ก็อาจจะเป็นตัวอวยของหลายๆคนนะ ตัวเนี้ย ส่วนมันจะมีระบบไหลนะ ระบบไหล อ่า ตอนนี้ผมมีปริศนาเพิ่มความเร็วโดยรวมของคุณ ก็เดี๋ยวรีไปฮะ ก็ โอ้ย ได้น้ำแข็งมาทุกคน เพิ่มความแข็งแกร่งของพาและความแข็งแกร่งของในการยิง ถือว่าดีนะ เพราะนางนี้เนี่ยเขายิงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ไป ก็จะเป็นกองหน้ากันทุกคน เต็มว่ะ งั้นทุกคน งั้นเดี๋ยวเราเป็นปีกกันดีกว่า มา ก็อยู่กันใน Blue Lock นะ อุ้ย อะไรกันครับเนี่ย skill ของตัวอะไรนี่ อุ้ย กากามารุเหรอหรือไกซือ ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วคือทำไมมันมีอะไรติดตามหลังด้วยเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย เพิ่งเคยเล่นครั้งแรก ไม่เข้าใจ เหมือนจะมีระบบสไลด์นะ แล้วก็ระบบวิ่ง แล้วเขาก็กำลังเลี้ยงบอลนะ เหมือนจะโดนนำหกสี่นะทีมเราเนี่ย เนี่ยส่งบอลมาที่เรานะ แล้วเรา มันมีระบบ dribbling อ่ะ หลอกไปหนึ่งฮะ แล้วส่ง ส่งให้เพื่อนที่อยู่ข้างหน้าฮะ แล้วเหมือนจะรู้กันนะ แล้วเพื่อน มันคือ มันคือตัวอะไรเนี่ย อันนี้ผมอยากรู้จริงอะอ่ะ แล้วบอลลูกบอลไปอยู่ตรงนั้นนะ เนี่ย เราแย่งยังไงเนี่ย ไปเสียบ โอ้โห เสียบไม่โดนนะ แล้วจบการแข่งขันไป เกมแรกก็แพ้ไปเลยหกสี่ เอ้า เขาอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย เอามา เร็วๆอะเราต้องเล่นให้เร็วๆ เป็นกองหน้า โอ้ มึงเร็วจังวะ มา มาทำความเข้าใจก่อนนะ มันมีโค้ด คือนี้ อ่ะ ใช้โค้ดอีเตอร์ยี่ห้า เพื่อไอ้นี่ปลดล็อก โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ปรับเป็นภาษาอังกฤษนะ ก็รู้เรื่องมากขึ้นนะ เดี๋ยวก็จะใส่โค้ดอีเตอร์ยี่ห้า ยี่ห้า แล้วก็มีเครื่องหมายตกใจ ได้ไหมเนี่ย มันต้องเลเวลสิบขึ้นไปอะโค้ด โอเค เดี๋ยวก็ไปทำให้เลเวลสิบนะ โอเค ต้องเข้าใจระบบหลายๆอย่างของเกมนี้ run คือวิ่งอะ run คือวิ่ง มีหลอด stamina อยู่ด้านไอเนี้ย ด้านซ้าย แล้วก็มีสไลด์อะ มีการเตะ kick ฮะ kick ก็คือเตะ ก็ชาร์จเร็ว แล้วไอ้ skill นางนี้ tap คือน่าจะจับบอลกากาศ dash น่าจะหลบ โอเค ไปเล่นกันเลย แล้วเหมือนจังหวะนี้เราจะได้บอลนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี dribble ไปก่อนหนึ่งทีฮะ แล้วก็ไปฮะ ส่งให้เพื่อนนะ ส่ง โอ้โห แล้วพาสไม่ทัน โอ้โห เล่นแย่จังหวะนี้ แล้วเหมือนจะเราจะทำเสียประตูด้วย เราไม่เสีย แล้วเสียบ โอ้โห เสียบไม่ได้เฉยอะ แล้ว โอ้โห เรารอเพื่อนนะ รอเพื่อนส่งให้เรา เขาจะส่งให้เราหรือเปล่า เรายังไม่รู้เลย ส่งฮะ เพื่อน เพื่อน ไม่ฮะ แล้วเพื่อน โอ้โห ส่งไปไหน อันนี้อาจจะเป็นตำแหน่งที่เรายืนไม่ถูกก็ได้อะ มา เอ้า แล้วเหมือนจะได้ เหมือนจะได้อะ โยกมาหนึ่งที เราพาได้เพื่อน เอ้า โว้ พลาดเลยฮะ อันนี้พลาดพลาด เดี๋ยวต้องแก้ไข ต้องแก้ไขก่อน ต้องแก้ไขก่อนนะ แล้วทำอะไรของเราวะเนี่ย ก็เล่นครั้งแรกอะอาจจะมึนๆหน่อยนะ เดี๋ยวต้องปิดตัวส่งนะ ดูเหมือนเพื่อนเราเขาใจเนี่ยแย่งบอลอยู่คนเดียว มันก็เลยมีตัวส่ง แล้วเหมือน หรือว่ามันไม่ส่งวะ มันมีตัวส่งแต่มันไม่ส่ง ก็คอยเลี้ยง stamina ไว้นะ เสียบ โอ้โห ไม่โดนอะคนละลายกัน แล้วเหมือนจะได้บอลจังหวะนี้ แล้วรอ passing ฮะ ส่งให้เพื่อนแบบงามๆอะ เราเติมอะ เราเป็น แอล ดับเบิลยู เราต้องเติมอะ ส่ง ส่งให้เรามา แล้วเพื่อน เพื่อนไม่ส่งอะ อุ้ย เราจะทันไหมเนี่ย เอ้า เรากดแดชไปอย่างนั้น ตายอะเสียบอล อ๋อ แล้วเหมือนเพื่อนเราจะได้อยู่อะ แล้วเพื่อนเรายิง แล้วเข้าเป็นหนึ่งต่อหนึ่งอะ อ๋อ เหมือนจะไม่มีกองหน้านาทีนี้ฮะ เราต้องเป็นกองหน้าจำเป็นของ ทีมซะละ แล้วเพื่อนเรายิง โอ้ยิงติดบล็อกฮะ แล้วเสียบ โอ้โห ขาหัก ดูเหมือนเรานำเขาอยู่เนี่ยจำนวนคน ส่งมา request โอ้ ยิงอย่างงั้น มาคอยเลี้ยง stamina ส่งนะส่ง เพื่อน เพื่อนไม่ส่งให้เราเลยวะ แล้วเหมือนทีมที่ชนะจะเป็นทีมเราด้วยนะทุกคน ก็ชนะด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งเนาะ เนี่ย เวล เหมือนจะไม่ up นะทุกคน ผมว่านางนี้มันไม่เข้ากับผมอ่ะ เดี๋ยวผมหาไอ้ตัวใหม่แล้วกันนะ อุ้ย มีลินด้วย มีลิน มีไอคูอะมีไคเซอร์ คาราสุ ถ้าจำไม่ผิดคาราสุมันเป็นกองหลังใช่ป่ะ โอเคอะทุกคนมา อยู่ในเกมกันละ โอเค ไอตัวนี้ อุ้ย มี skill วิ่งฮะทุกคน แล้วเหมือนอันนี้เป็น dribbling dribble ฮะ ก็คือการเลี้ยง มีการเลี้ยงกับวิ่งฮะ อ่ะมา แล้วจังหวะนี้หลุดมา โอ้โห ต้องปิดตัวก่อน ปิดตัวส่งฮะ แต่รู้อยู่เขาไม่น่าส่งเนาะ อุ้ย แล้วเพื่อนเราเป็นฮีโร่จังหวะนี้ ส่งฮะ พีด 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 โห ไม่ส่งเลย ยังไม่เสีย แล้ว โอเคไปฮะสามคน เราคอยเป็นฟอลนายอะ แล้วเหมือนโกเขาเซฟได้วะ แล้วเหมือนเราจะได้ฮะทุกคนจังหวะนี้แล้วจังหวะนี้ยิงโอ้ยิงอะไรอย่างนั้น เรายิงอย่างเงี้ยโอ้โหเพื่อนด่าไหมนั่น เราพลาดประตูแรกสำคัญไปฮะ อ๋อมีชิปล็อกฮะ อ๋อนี่เราเปิดชิปล็อกละมาส่งส่งส่งผิด โอ้ทำไมมันเล่นตะลุมตะลุมตุมบอลกัน เอ้ยแล้วไม่ได้อะโอ้โหนึกว่าได้ เราไปหนึ่งศูนย์เลยอะ ทำไมไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่าทำไม Blue Lock มันไม่ได้ไม่ได้เล่นเป็นทีมเหมือนในอนิเมะเลยวะ ในอนิเมะผมเห็นเขาเล่นกันเป็นทีมนะ Blue Lock เนี่ยแต่มันก็มีบางจังหวะที่แบบมันอีโก้มันไม่ส่งแต่คือแบบอันนี้มันไม่ส่งกันเลย แล้วก็เสียไปอะลูกเนี้ย แล้วเหมือนเพื่อนจะส่งมาให้ฮะจังหวะนี้แล้วโอ้ผมทำเสีย อะไรนี่ เล่นกากจัด โอเคทุกคนเหมือนตอนนี้จะได้บอลเนาะ ก็โชว์หลอกไปหนึ่งทีอะหลอกใครก็ไม่รู้ มา แล้ว dribble ใส่ฮะ หลอกได้หนึ่งคนเอ้าแล้วอยู่นิ่งเฉย แล้วเหมือนบอลจะห่างตัวเกินไปอะแต่ได้อยู่อะแล้วเป็น assist ไหมเป็น โอ้โหโกเขาเหนียวจังวะ ตัวนี้มัน bot โอ้ยคือผมว่าปัญหาแม่งอยู่ที่เราเว้ยคือเราไม่ได้เป็นกองหน้าคือตำแหน่งที่เราอยากเล่นคือกองหน้า แล้วคือเราไม่ได้เป็นกองหน้าใช่ป่ะมันก็เหมือนแบบไอ้นี่แบบขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งอะเราก็เล่นได้ไม่เต็มที่ ก็เดี๋ยวรอตาหน้าเลยทุกคน โอเคมาครับทุกคนมาในแมตช์นี้เราได้เป็นกองหน้านะก็เดี๋ยวมาดูดิว่าปัญหาอยู่ที่ใคร มันอยู่ที่ทีมหรือมันอยู่ที่เรา มาเราเขาโชว์จังหวะนี้อันนี้เห็นจนชินแล้ว มาแล้วเหมือนบอลมันจะไกลตัวไปนิดนะ แล้วก็ไปอะใช้ skill แต่เหมือนจะ speed หมดนะเอ้ยแต่ skill นี้ใช้ได้ว่ะ อ่ามีข้างในอะคอได้เพื่อนโอ้โหคอแย่อุ้ยแต่ โอ้ไม่ได้ assist ว่ะทุกคน แล้วบอลอยู่ที่ไหนบอลอยู่ที่ผู้รักษาประตูอะ แต่ถือว่าทำจังหวะแรก ได้ค่อนข้างดีนะทุกคน คือปัญหาไม่อยู่ที่เราอะ เรามาจังหวะนี้ น่าจะเสียดูทรง แล้วโอ้ เลยประตูไปฮะ ส่งก่อนโอ้ส่งไม่ติดนะ เราเสียจริง โอ้มันติดคานเขายิงไม่คมหรือยังไงเนี่ยหรือมันยิงยากเกมเนี้ย อ่าเดี๋ยวเลี้ยงหลอกแต่ไม่น่าก่อนนะ ไป ไปฮะเลี้ยงริมเส้นมา แล้ว ข้างในมีฮะ ส่งไปข้างใน แล้วเหมือนจะได้หรือเปล่า แล้วผู้รักษาประตูเขาชาร์จตีเหรอ อ๋อเนี่ยจะเป็นไอ้นี่ฮะกากามารุ ยิงอะ แล้วเป็น assist ของเราอะ หนึ่ง assist นะจากของเรา ถือว่าเราได้รู้แล้วฮะปัญหาแม่งไม่ได้อยู่ที่กูอะแม่งอยู่ที่ทีม เนี่ยเสียบไม่โดนว่ะ แล้วเหมือนโอ้มีทรงเสียเอ้ยกว่าจะได้ประตู โอ้กว่าจะได้ประตูมันช่างยากลำบากอะพอเสียก็เสียไปเลย เราเต้นโชว์ด้วยจังหวะนี้ เอ้า อุ้ยเราเสียบอลแบบไม่ฉลาดเลยอะ เอาจริงๆคือมันเสียบอลแบบโง่มากอะตะกี้เนี่ย แล้ว โอ้คิดว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทีมแพ้ซะแล้ว ทรงแล้วโอ้ โดนสองหนึ่งไปฮะจังหวะนี้ เฮ้ย มันโดนง่ายเกินทุกคน มา ไป ในเมื่อเราบอก อ๋อ ฮะ กูโดนได้ยังไง ในเมื่อเราบอกปัญหาอยู่ที่ทีมอะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมีทีมก็ได้อะเราเล่นไปตัวคนเดียวเลย รอฮะส่งมาให้หน่อย ส่งมาให้หน่อยครับ ส่ง passing passing ฮะ แล้วเหมือนจะ อุ้ย ลาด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 แล้วสวยอะ ลาดเพื่อนอะ เราเป็นหนึ่ง assist หนึ่งประตูในเกมนี้ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีอะกำลังดี มาแล้วเหมือนเขาไม่ขยับนะ เอาแล้วผมเสียบอะไรเนี่ย อ่า ส่งให้เพื่อนเปล่า มาแล้วเหมือนจะได้ เหมือนจะได้อะแล้วไป ไปอะ รอมีตัวมาเติมข้างในไหม มันมีแต่แบบมันไม่มีช่องส่ง ฉะนั้นไปเองอะ อุ้ยเหมือนส่งยาวไปนะแต่เพื่อนเพื่อนโอ้โหติดคานเอ้ยติดเซฟอะ แล้วผู้รักษาประตูเขาจะออกมาเล่นเองอะ แล้วเหมือนเตะไม่ไปอะ โอ้มีตัวส่งค่อนข้างเยอะ มีโอกาสเสียเยอะด้วย โอ้ผมคนเดียวมันก็คุมไม่ได้ทั้งหมดอะ แต่ก็โอ้โดนนะมอบเลย อุ้ยแล้วบอลบักโอ้บอลบักอะ ก็เสีย โอ้ผมท้อแท้ว่ะ ขอจัดเฮ้ยเหมือนมีหลอด ulti ว่ะทุกคน แล้วหลอด ulti เดี๋ยวลองใช้ดู อันนี้คือ ulti ของตัวละครนะ มี skill เพิ่มขึ้นมาแต่คืออะไร ฮะ มี skill เพิ่มขึ้นมาแต่ผมใช้ไม่เป็น น่าจะต้อง น่าจะต้องเป็นตอนที่บอลไม่อยู่กับตัวหรือเปล่า เอาเอาสวยดีครับ สวยเลยจังหวะนี้ไปอะยิงประตูโล่งๆ สวยงามอะ เนี่ยบอกเลยปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เราเว้ยมันอยู่ที่ทีม ถ้าทีมดีมันก็ไอ้นี่ดีอะแล้วแบบถ้าเราได้ตำแหน่งที่แบบเราไอ้นี่ต้องการมันก็มีแรงกำลังใจในการเล่นนะ แล้วโอ้โหเสียปะเนี่ย มา แล้วโอ้โหเพื่อนเราว้าป่ะ เป็นชีรีหรือเปล่า แล้วอะทำไมประตูเขาโล่งขนาดนั้น แล้วจังหวะนี้ขึ้นนำเขาด้วยฮะสี่ต่อสี่ประตูต่อสามนะ ก็ ถ้าเล่นถ้าเราเล่นรับๆเราก็ชนะ ถ้าเรายังรักษาเกมรับได้อย่างเงี้ย อุ้ยแล้วเขาส่งมา สวยอะตัดบอลได้สวยมากรอขึ้นเกม ส่งให้เพื่อนนะสวยๆโอ้โดนเขาตัดบอลได้ว่ะ อันนี้พลาดเองเลยฮะไปส่งให้เขาตัดบอลได้ แล้วโอ้โอ้โกผมเซฟไม่ได้ว่ะ แต่คือมันความผิดโกส่วนหนึ่งความผิดผมก็ส่วนหนึ่งอะผมไปส่งให้เขาตัดบอลได้ มาออกข้าง ไป แล้วเพื่อนข้างใน ไม่สนอะยิงเองเอา ฮะ ทำไมกูทำอะไรแต่ละอย่างวะ แล้วจังหวะนี้เพื่อนมาเก็บตกบอลให้ฮะแล้ว โอ้โหเราเลี้ยงอย่างนี้เพื่อนโคตรเทพอะใครนี่ แล้วโลกิอะคุณโลกิบีบีศูนย์นะ ชื่อของผมเลยด้วย แล้วนำเขาฮะห้าสี่ แล้วยังไงเขาจะออกข้ามเหมือนกัน ผมว่าเขาต้องปิดตัวเพราะคนนี้เขาเป็นคนที่แบบส่งอะส่งบอลไม่ใช่แบบผม อ่า ไม่มีตัวส่งอะ เหมือนจะยิงเองโอ้ fake shot อะ แล้วโหส่งให้เพื่อนอะน้ำใจเขาแบบ โคตรมีน้ำใจอะคนอย่างเงี้ย แล้วโอ้ ห้าห้าเสมอ แล้วเกมนี้มันแบบอย่างเดือดเลยทุกคน คือเกมนี้ผมห้ามเล่นพลาดอะ แล้วอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นไอ้นี่นะกากามารูใช้อันเตะ โหแล้ว โหเกือบพลาดอะ เอ้าแล้วทำไม ทำไมมันบั๊กหรือมันอะไรเนี่ย มันเป็นทุกทีเหรอทุกคน โอ้ยอย่าเสียนะ แล้วโอ้โดนเสียบฮะแล้วยังไง แล้วโอ้หกห้าเสียเพราะผมอะ คือผมว่ามันไม่ใช่เพราะทีมแล้วมันเป็นเพราะผมอะคือผมทำเสียประตูเว้ย ลองดูโอ้ จบ มาทุกคนมาคือตำแหน่งที่เราควรจะเป็นมากที่สุดตอนนี้คือเรารู้แล้วเว้ยเราควรปีกทุกคน คือแบบเพื่อนจะส่งไม่ส่งเรื่องของมันอะคือเรามีหน้าที่จ่ายบอลให้กองหน้าได้ยิงอะ แล้วเลี้ยงจังหวะนี้อะ ยังไงแล้วโอ้โหหลอกเรามาได้แต่ไม่เข้าประตูอะ แล้วคุณไอเนี้ยจิกิริส่งคุณจิกิริส่งให้ผมหน่อย คุณจิกิริ แล้วส่งฮะแต่ไม่ใช่ส่งให้ผม แล้วโดนฉกบอลได้จังหวะนี้ ไม่มีตัวเติมนะ น่าจะไปไม่ได้ไกล เอาลูกบอลบักว้า เจริญ เก็บบอลให้อะเอ้า กลัวไม่ใช่ละไม่ใช่แล้วนะ ไปอะจ่ายัดเรายิงยิงดีๆงามๆสวยอะเนี่ยเหมือนที่คิดไว้ในหัวเป๊ะจ่ายปุ๊บยิง แล้วเป็นคุณโลกิ บี บี ศูนย์ด้วย มาหน้าที่ของเราอย่างเดียวอะเป็นปีกจ่ายยัดยิง เราเสียบไม่โดนจังหวะเนี้ย ไอ้หน้าที่ป้องกันมันก็ไม่ใช่หน้าที่เรานะ แต่ก็ทำเสียไปฮะ มามา พีดพีดขอบอลหน่อย นะแล้วก็เสียบอลกัน แล้วโอ้โหไม่ skill ช่วยนะถ้าเป็นอย่างนี้คือมันเปิด skill ฟรีไว้ทุกคน แล้วใส่สกอร์รอได้เลยเนี่ย ใช่ไหม อืมตามนั้น โอ้ ปวดหัวว่ะ มาแล้วรอเพื่อนส่งจ่ายจ่าย pass pass รู้จักคำว่า pass บ่ เหมือนจะไม่รู้จักฮะแต่ว่ายิงเองได้ ยิงเองก็ไม่ได้ฮะมันภาระชิบหาย ผมใช้คำว่าภาระอะไรเนี่ย มา รอส่ง ส่งสวยยิง ยิงเหมือนตอนแรกสวยโอ้ ไม่สวยเท่าไหร่ เอาใหม่ฮะ ถือว่าเรามาถูกทางละ จ่ายสอง assist หนึ่งอะ เสียไหมนั่น แล้วอุ้ยเพื่อน เพื่อนส่ง ส่งเอาสวยสวยแล้วจังหวะนี้ ไปอะ แต่เราจบสกอร์ไม่คมเนี่ยดิ ลอง ยิง แล้วชิดคานเข้าไปอะ เกมนี้เราก็ทำประตูได้เหรอ assist จากคุณโลกิ บี บี ศูนย์นะ ของเราโลกิ เอ ศูนย์ มา ถือว่าเกมค่อนข้างดูเดือด เริ่มจับจุดได้ละ เอ้าแล้วเสียบอลนะบอกเลยโดน speed เรามีอะ แล้วโอ้เหมือน stamina จะหมดแต่ว่า ยิง โอ้โห สามเหลี่ยมฮะ สองสามเหลี่ยมในหนึ่งเกมฮะ สุดจัดตานี้ เนี่ยตำแหน่งที่มันคู่ควรกับเรามันควรมันปีกเว้ย มารับเหมือนเดิม ผ่านไม่ได้ฮะ รับแน่น แต่เหมือนเสียบไม่โดน อุ้ยรับแน่นไหมล่ะ โอ้รับแน่นเนี่ยรับแน่น รับแน่นรับแน่นจริงฮะ สามลุมหนึ่งแต่เอาไม่ลง ส่งครับพาร์ทพาร์ทคอพาร์ทมีสมองคุณไหม อ่า คือถ้าแบบมันไม่ส่งแล้วมันยิงได้ อันนี้ผมให้อภัยมันนะเว้ย แต่คือมันไม่ส่งแล้วมันยิงไม่ได้ด้วยไง พัดโอ้ย ส่งเลยอะ แล้วเหมือนผู้รักษาประตูจะเก็บได้นะ อันนี้เป็นเรากับเพื่อนที่ไม่รู้กัน โอ้ย แล้วจิกิริเขาเก็บบอลได้วะแล้วยิงเลยฮะ โล่งๆฮะ ก็อันนี้เป็นยี่สิบสี่ชั่วโมง อี พี แรกเนาะ ก็ความยาวก็อาจจะไอ้นี่ค่อนข้างยาวอยู่ประมาณสามสิบนาที ก็ใครที่ดูรับชมมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยกันนะฮะ กดไลค์กดติดตาม แล้วบอลอยู่ที่ผู้รักษาประตูอะ เหมือนจะครองบอลไว้เล่นเองนะ เฮ้ย แล้วพลาด โอ้แล้วพลาดฮะ ไม่พลาด แล้วลึกมากฮะผู้รักษาประตูจังหวะนี้ ลึกจัด เข้ามาโคตรลึก แล้ว โอ้อันตีอะเป็นอันติกามารุฮะ ไม่ใช่ฮะเออกากามารุ มันมีตัวเดียวเหรอวะในเกม แล้วส่งฮะพาร์ทพาร์ท เขาว่าพาร์ทพาร์ทสวย แล้วไปฮะ ยังไงก็ได้ประตูจังหวะนี้ ยิง ยิง ยิงเออยิงอะไรของผมวะเนี่ย เหมือนเขาจะรีตัวกลับมานะ เป็นการทำที่ค่อนข้างฉลาดนะทุกคน โอ้โห มุมมองบุคคลที่หนึ่งไม่ได้หรอ เอ้า แล้วจ่ายบอล โอ้โห จ่ายไม่เสีย ทำไมมันเล่นมั่วๆวะเนี่ย โอ้โห ต้องรีบกลับเลยฮะ อันเนี้ย แล้วอุ้ย skill นางงี้ดีกว่า ที่เราใช้ โอเคฮะ ผู้รักษาประตูเรา save ได้ ส่งไม้เพื่อนเราอะรอติด speed ก่อน รอ ไป อุ้ย เหมือนจะเลยฮะ อืม บอลอยู่ที่เท้าเราฮะ ไปอะเลี้ยงไปริมเส้น รอรอเปิดข้างใน รอ คอสมาฮะ แล้วเพื่อนเราที่อยู่ตรงนั้น ทำไมไม่รับบอลเรา แล้วยิงไหม หรือยังไง ส่งให้เราก่อน ส่งก่อน แล้ว ยิงฮะ แล้ว โอ้โห เลี้ยงมาซะดี นึกว่าจะยิงเข้า เหมือนเราจะนำเขาอยู่นะ หนึ่งลูก กันตัวส่งก็พอ เหมือนเขาจะส่งไม่ได้อะตอนเนี้ย เอ้ย เราได้อันติป่ะทุกคน อุ้ย เราฉกบอลได้ ขอ ขอ ขอเพื่อน เพื่อน เพื่อน ขอหน่อย โอ้ ให้เพื่อนยิงดีกว่า ห้าสามอะจบไป นั่นไงเหี้ยมือกูแม่งไม่เร็วเลยวะ ก็ แอล ดับเบิลยู ไปฮะ โอ้มันต้องเลื่อยอีกห้าวิฮะ ก็ แอล ดับเบิลยู ศูนย์วิโอเค มา ก็อันนี้ก็เป็นตาสุดท้ายของวันนี้นะทุกคน ก็ถือว่าเราจับจุดได้กันหลังๆนะทุกคน หลังๆประมาณตอนสองตอนเกมสองเกมสามเนี่ย คือเกมแรกเรายังจับจุดไม่ได้ไง เรามัวแต่จะทำประตู แต่คือไอ้ skill ที่เราได้มันไม่ใช่ skill ที่มันเอาไว้ทำประตูไง มันเอาไว้ support กองหน้า support กองหน้าหรือว่าปั้นไปยิงเอง แต่คือสไตล์เราก็น่าจะเป็น support กองหน้าแหละ จากสไตล์การเล่นเรา ส่ง อืม กู support ใครดีเนี่ย เอาเนี่ยทุกคนมากลับเข้าเกมละ ซึ่งเหมือนตะกี้เกมจะถูกตัดการเชื่อมต่อไปนะ หรือเราค้างเกินกันไปรู้ มา ก็ตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เหมือนเดิมนะของเราเนี่ย เราฉกบอลได้อะยิงประตูหนึ่งศูนย์สวย ทำไมมันหลุดแล้วผมย้ายเซิร์ฟมามันก็ไม่เคยเหมือนเซิร์ฟเดิมเลยวะทั้งที่ผม add เพื่อนกับคุณโลกีคอย เอา เอาเชี่ยนี่โปรดีหว่า โอเคครับคนก็สำหรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blue Lock ครั้งนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ก็อันนี้เป็น อี พี แรกนะ ยี่สิบ ชั่วโมง ก็อาจจะไอ้นี่ฮะเก่งๆหน่อย อาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งหน่อยฮะ ก็ทำใจยอมรับฮะ แต่ อี พี สอง อี พี สาม ผมพัฒนาขึ้นแน่นอนฮะ เจอกันคลิปหน้าฮะ ก็เกมสุดท้ายมันเป็นไรไม่รู้